ยายเก็บขวดอะครับ
เออ
ได้เยอะไหมวันนี้
ได้เก็บสองตะเคงแล้วก็ได้ผักกลุ่มผักกลุ่มสองถุง
เหรอ แล้วบ้านยายอยู่ไหนเนี่ย
รางวานเนี่ย
ปั่นจักรยานมาเนี้ย ไกลไปเนี้ย
ไม่ไกลหรอก
แล้วแล้วทั้งวันเลยเหรอเหนื่อยไหมยาย
ฮะ ฮะ
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
ทำไมไม่เหนื่อยอะ
ก็มาอย่างนี้ประจำ
<laughs>
อาชีพทำกิน
เหรอเออยายอะ
ไปละ
ปั่นดีๆนะยายอะ
เออ
อ่ะหนูให้ค่ากับข้าวเย็นนี้หนูช่วยยาย
เดี๋ยวกลับละ ฮะ
ให้ค่ากับข้าวอยากอยากเพื่ออยากกินขนมอะไรอยากกินข้าวอะไรอะ
โอ้ยทำไมให้เยอะล่ะ
อ๋อผมก็เก็บของเก่าเลี้ยงผมมาตั้งแต่เด็กๆเออก็เห็นถึงความลำบากนะว่าเออ
เหรอ ก็ ไม่ เอิร์ธรู้จักเอิร์ธไหมเอิร์ธสดชื่นไหม
อ๋อพี่เอิร์ธรู้
เออใช่ไหมนั่นก็เขาก็ช่วยเราสองหนแล้วมาเจอเรา
เหรอ เออ
เขาก็เออให้ตังค์แล้วเขาก็เหมาของเราไปเขาก็เอาไปหน่อยนึงแล้วเขาก็ให้เราไป
เออ เอ อเอ อ อ่ะหนูขอช่วยยายอีกวันนี้อ่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับไม่เป็นไรนะ
ให้ให้ร่ำให้รวยนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ให้ให้มีตังค์เยอะๆ
โอ้สาธุเลยสาธุมากเลยครับ
ให้ร่ำให้รวยพ่อแม่ก็อ่าเดี๋ยว ขอให้ร่ำให้รวย
ขอบคุณมากขอบคุณมาก <laughs> ผมผมเจอนะผมช่วยตลอดแบบเนี้ยครับ
สุขภาพแข็งแรง เออ
เจอช่วยตลอดพี่เอิร์ธก็โอ้นี่ไอดอลเลยนะพี่เอิร์ธนี่ไอดอลเลยขอบคุณมากสวัสดีครับยาย
นั่นแหละ เออเออเออ คนติดตามกันเยอะ
ใช่ครับ <laughs>
<laughs>